สวัสดีค่ะ วันนี้อิมก็จะมาแนะนำพระเครื่องที่อิมจะปล่อยนะคะ ก็คือนะคะท้าท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ องค์นิดเดียวนะคะ คือไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ ตอนแรกๆคนที่อิมที่ปล่อยให้อิมมาเนี่ย เขาก็บอกว่าเป็นของวัดดับภัย แต่อิมเช็คแล้วไม่ใช่นะคะ วัดดับภัยจะอีกรุ่นหนึ่งเอ่อจะอ้วนกว่านี้ ท้าวเวสสุวรรณจะอ้วนกว่านี้วัดดับภัย แล้วอิมก็เลยเช็คดูกระบองเนี่ย ก็มีค่ะ มีคนที่ปล่อยปล่อยลงเว็บนะคะ แต่เขาก็ไม่ทราบที่เหมือนกัน ก็คือเขาไม่ได้ระบุว่าออกจากที่ไหน ก็เป็นลักษณะพิเศษมากเลยนะคะ ก็สวยงามมากดูกระบอง กระบองก็จะเป็นรูปลักษณ์อย่างนี้ อิมให้ดูงานดีกว่าก็ใครยังไม่มีก็น่าเก็บนะคะ เออ เดี๋ยวเราดู ดูรายละเอียด เอ่อ อันนี้ก็เป็นหน้ายักษ์นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์เลยค่ะ รู้สึกว่าบางรุ่นก็จะมีทำหน้าเทวดาก็มีนะคะ ก็สวยค่ะ จริงงานงานองค์เนี้ยสวยมาก แต่ไม่รู้ที่ไม่รู้ที่ว่าออกวัดไหนยังไง เพราะว่าไม่มีไม่มีปั๊มไม่มีบอกอะไรเลย โทษโทษทีนะ คือแสงมันแสงกลางคืนนะคะ มันสะท้อนกับหลอดนีออนด้วย มันก็เลยหาโฟกัสยากมาก มันจะมืดๆหน่อยด้วยนะคะ ก็ไม่มีบอกเลยค่ะว่าออกจากที่ไหน แต่เห็นเห็นองค์นี้อยู่ค่ะ เห็นรูปองค์นี้ปล่อยในเว็บอยู่นะคะ ปล่อยในเว็บอยู่ แต่เขาก็ไม่รู้ที่เหมือนกันโอเค ก็ช่องทางติดต่ออิมก็บอกไว้แล้วนะคะ ก็คือทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรนะคะ ก็ในความเชื่อก็คือท้าวเวสสุวรรณก็ป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะคะ ก็คือใครคิดร้ายหรืออยากจะทำร้ายเราก็ทำไม่ได้นะคะ เขาก็จะแพ้ภัยตนเองนะคะ เราก็จะถูกปกป้องคุ้มครอง คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคร้ายหรือสิ่งเลวร้ายต่างๆ หรือใครคิดจะทำร้ายเราก็ถ้ามีท้าวเวสสุวรรณท่านก็จะช่วยคุ้มครองดูแลเรานะคะ นี่คือความเชื่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ